สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับสำหรับวันนี้เอาใจ นักฟุตบอลขาสั้นกันหน่อยนะฮะสำหรับวันนี้เรามาดู การซ้อมนะครับของ ทีมนักฟุตบอลชายนะครับของโรงเรียนราชวินิตนนทบุรีนะฮะ เป็นการเตรียมความพร้อมนะฮะหลังจากที่หยุดโควิดไปนานเลยทีเดียวนะฮะ มาดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ สำหรับบรรยากาศการซ้อมนะครับก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะฮะ นี่ใครวะ ล็อกเลี้ยงกันเลยเนี่ย นะครับสำหรับ หลังจากที่หยุดพักไปนานนะครับเนื่องจากพิษโควิดเนี่ยนะฮะ ก็เพิ่งกลับมาเก็บตัวกันได้ 3-4 วันนะครับสำหรับราชวินิตนนทบุรีอันนี้เป็นการซ้อมของ U14 นะครับผม นะฮะ ก็ ยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะครับยังไม่ค่อยมีพลังกันนะครับ โดยทีมงานสยาม FC Academy นะฮะ รับประกัน คุณภาพนะครับ เนี่ยฮะ เด็กน้อยจากบ้านไก่ตอดครับเจ้าเบสนะฮะ จากบ้านแก้งเรืองนะครับเป็นตัวแทนจากอำเภอนาจรวยนะครับ สำหรับเด็กคนนี้นะครับ นี่นะครับมันหน้าตาหล่อเหลาทีเดียวนะเหมือนพ่อมันนะครับเหมือนพ่อมัน ฝีเท้าก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ว่าอีกทีนึงไม่ได้ขายฝีมือนะครับขายหน้าตานะฮะ <laughs> ประมาณนั้น <laughs> เนี่ยครับ ก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับสำหรับแคมป์ราชวินิตนนท์นะฮะ คึกคักกันทีเดียวได้สนามใหม่นะครับผมมีสนามใหม่กันนะฮะ ด้วยงบของอบจ.นะครับ งบของอบจ.นนทบุรีปึ้งเดียวมาเลย16ล้านกว่าบาทนะครับ ได้ทั้งสนามพื้นหญ้าเทียมนะครับแล้วก็อัฒจันทร์นะฮะ สำหรับจัดงานจัดกิจกรรมได้หลากหลายทีเดียวฮะ ถือว่าเป็นประโยชน์ทีเดียวครับ สนุกสนานเฮฮาครับแคมป์ราชวินิตไม่มีอะไร น่าเป็นห่วงนะฮะ สำหรับ โควิดก็ คงไม่มีนะครับเพราะว่ามีการคัดกรองอย่างเข้มงวดนะครับ จากคณะบริหารสถานศึกษานะครับ โดยท่านผอ.ชาคริตผู้งามนะครับ ท่านผู้นี้มากไปด้วยฝีมือนะฮะเป็นนักพัฒนานะครับ เนี่ยฮะโค้ชแฮร์รี่นะครับ ผู้มากประสบการณ์นะครับ จากแคเมรูนครับ นะฮะผู้ไทยเก่งมากครับคนนี้ นะฮะ มีทั้งโค้ชฝรั่งนะครับทั้งโค้ชแอฟริกันแล้วก็ โค้ชจากประเทศไทยเราเองก็มีนะครับผม ก็คอยดูนะครับคอยติดตามผลงานกันนะครับ ใครที่ชอบฟุตบอลขาสั้นก็ฝากเชียร์ อีกทีมนึงนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ แฟนๆขาสั้นนะฮะ ก็ ช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจน้องเขานะครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะฮะ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับผม ไว้ดูคลิปต่อไปครับดูว่าจะมีอะไรมาให้ดูนะครับผม